Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนใส่ใจสร้างสรรค์สังคมไทยโทร 1720 หรือ www.supalai.com บริษัท Starfact จำกัดผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการโทร 02 248 6699 ช่วงก้าวทันการลงทุนกับบลจ.กสิกรไทยโทร 026733888 หรือ www.kasikornassets.com สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง FM 101 รายการ Money Plus ผลิตรายการโดยบริษัท ดีสิ ครีเอชั่น และผมยุทธนา กระบวนแสงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับเราพบกันทั้งเสาร์และอาทิตย์ตั้งแต่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปทาง FM 101 แห่งนี้นะครับนอกจากจะเรียนเชิญคุณผู้ฟังในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราแล้วการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus จะได้เอาไว้เป็นช่องทางหนึ่งในการฟังรายการของเราสดก็ได้จะฟังย้อนหลังก็ได้และก็เอาไว้เป็นช่องทางในการร่วมกิจกรรมชิงรางวัลกับเราได้ด้วยนะครับส่วนอีกช่องทางหนึ่งก็คือติดตามเราได้ผ่านทาง Facebook Fanpage Money Plus by Yuthana Money Plus by Yuthana เชิญเข้าไปกดไลค์กันได้เลยนะครับแล้วก็2วิธีในการติดต่อกับเราโดยตรงวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน 0819849735 0819849735 วิธีที่2ง่ายๆผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญได้เลยนะครับในช่วงแรกของรายการ Money Plus วันนี้เป็นช่วงก้าวทันการลงทุนกับบลจ.กสิกรไทยสนับสนุนโดยบลจ.กสิกรไทย 02 673 3888 02 673 3888 หรือ www.kasikornassets.com นะครับคุณผู้ฟังครับบลจ.กสิกรไทยเปิดตัวแอปพลิเคชัน KMyPVD กองทุนสำรองเลี้ยงชีพกสิกรไทยบนมือถือซึ่งเป็นช่องทางใหม่สำหรับลูกค้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพในการเข้าถึงข้อมูลสมาชิกได้อย่างสะดวกรวดเร็วผ่านทางโมบายแอปพลิเคชันโดยคุณสมบัติการใช้งานจะครอบคลุมตั้งแต่การเปิดให้ลูกค้าเช็คสถานะเพื่อตรวจสอบยอดเงินกองทุนในปัจจุบันการดูผลตอบแทนของกองทุนย้อนหลัง การแสดงรายการใบแจ้งยอดสมาชิกรวมไปถึงโปรแกรมคำนวณแผนเกษียณซึ่งจะเป็นเครื่องมือช่วยในการวางแผนเกษียณอายุนะครับนี่ก็เป็นอีกบริการดีๆจากทางบลจ.กสิกรไทยนะครับส่วนช่วงแรกของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมในวันนี้ครับไปดูคาดการณ์ผลประกอบการไตรมาส 2/60 ของหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับตกลงจะออกมาดีหรือไม่ดีกันแน่แบงก์ใหญ่จะเป็นยังไงแบงก์เล็กจะดีต่อเนื่องไหมรวมทั้งหุ้นเด่นในกลุ่มแบงก์ในมุมมองจากทางเอเซียพลัสนะครับผมเชิญท่านผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการจากบริษัทหลักทรัพย์เอเซียพลัสจำกัดคุณอุษณีย์ ลิ่วรัตน์ให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับคุณอุษณีย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณยุทธนา
โอ้โหวันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยให้เกียรติแวะกลับมาคุยกับเราในรายการวันนี้ด้วยนะครับคุณอุษณีย์ครับ
ค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะ
นะครับถามซะเลยครับว่าแนวโน้มผลประกอบการไตรมาส
ค่ะ
2/60 ของหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ตกลงแล้วออกมาน่าจะสวยหรือไม่สวยครับคุณอุษณีย์ครับ
ก็ไม่สวยดีกว่าค่ะก็ตัวเลขเนี่ยทำไว้
ไม่สวยแหละ
อันนี้เป็น 10 แบงค์ที่เรา cover อยู่นะคะ
ครับ
ประเมินว่าจะมีกำไรในไตรมาสที่2เนี่ย 50,000 ล้านบาทนะคะ คือถ้าเทียบกับไตรมาสที่1ของปีนี้นะคะ ก็ปรับตัวลดลงไป 3% แล้วถ้าเทียบกับไตรมาส2ปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
ตัวเลขก็จะค่อนข้างทรงๆค่ะ
จะลดลงเล็กน้อยถ้าเทียบกับไตรมาส 1 ลดลงประมาณสัก 3% แต่ถ้าเทียบกับ
ไตรมาสที่ 1ใช่ค่ะ
ช่วงเดียวกันของปีก่อนคือไตรมาส 2 ของปีที่แล้วเนี่ยน่าจะยังทรงๆอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
สาเหตุเป็นเพราะอะไรครับคุณอุษณีย์ครับ
ค่ะ สาเหตุนะคะ มี3เรื่องหลักๆนะคะ เรื่องแรกเนี่ยก็คือตัว Margin มันลดลงนะคะ ตัว NIM นะคะ ถ้าจำได้เนี่ยในช่วงประมาณเดือนพฤษภาปลายเดือน แบงค์เนี่ยก็มีการประกาศลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลงมานะคะ
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นอัตราดอกเบี้ย MRR แล้วก็ MOR ก็นำโดยแบงค์ใหญ่เลยนะคะก็ปรับลดลงมาเนี่ย
ครับ
0.5% นะคะ ก็จะมี SCB คนเดียวที่ปรับลดลงไป 0.25% นะคะ
ครับ
แต่โดยรวมก็ลดลงไปในเรทประมาณนี้นะคะ แต่ถามว่าผลกระทบเยอะไหมเนี่ย เพราะว่าโครงสร้างอัตราดอกเบี้ยส่วนใหญ่ของแบงค์นะคะ จะเป็นอัตราดอกเบี้ย MLR เป็นหลัก ซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะกินพอชั่นประมาณ 70%
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นต่อให้เราลด MRR กับ MOR ลงเนี่ย ผลกระทบก็อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่เนื่องจากมันเกิดขึ้นในไตรมาสที่2นะคะ แล้วก็
ครับ
กินระยะเวลา1เดือนเนี่ย มันก็อาจจะเห็นนิมเนี่ยกระตุกตัวลงบ้างนะคะ
ครับ
นี่ก็คือปัจจัยที่1นะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มแบงก์ใหญ่ก็รายได้ตรงนี้ก็จะอ่อนตัวลง อันที่2เนี่ยเป็นเรื่องของสำรองนะคะ เพิ่มขึ้น
สำรองมีการตั้งสำรองเพิ่มขึ้นเหรอครับ
นะคะ สำรอง ใช่ค่ะ ตั้งสำรองเพิ่มขึ้น อันนี้ก็เป็นกลุ่มแบงก์ใหญ่เลยนะคะ ที่ทำสำรองเพิ่มขึ้น เพราะว่าเรายังเห็นตัวเลข NPL เนี่ยเพิ่มขึ้นอยู่ อันนี้ไม่ได้เป็นอะไรที่ประหลาดใจนะคะ เพราะว่า ภาพเนี่ยพูดอย่างนี้กันมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว คงไป peak เนี่ยในช่วงครึ่งหลังของปี
ตอนนี้ยังไม่พีคใช่ไหมน่าจะไปพีคในช่วงครึ่งหลังของปีสำหรับ
แต่ ยังไม่ peak ค่ะยังไม่พีค
NPL
ถูกต้องค่ะ
อ่า
แต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยจะ peak แบบที่ไม่ได้น่าตกใจนะคะ มันก็คงไหลไปจากอีนี้อีกนิดหน่อย
ครับ
แต่ว่าก็เตือนเตือนไว้นะคะว่าไตรมาส 2เนี่ยยังไม่สิ้นสุดนะคะส่วนใหญ่
อืม
NPL ที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นในกลุ่ม SME
ครับ
แล้วก็พวกสินเชื่อบ้าน
อ่า
ค่ะสำหรับกลุ่มสินเชื่อรายใหญ่อาจจะต้องดูเป็นรายๆไปเป็นเคสนะคะไตรมาสที่
ครับ
2 ที่เราเห็นโดดเด่นขึ้นมาก็จะเป็นเคสของตัว Earth
อืม Energy Earth
นะคะ Earth ใช่ที่เขาเริ่มมีการ default ตัวหนี้สินระยะสั้นก็คือพวก BE ทั้งหลาย
ครับ
แบงก์ก็จะต้องมาพิจารณาแล้วนะคะว่าควรที่จะต้องตั้งสำรองเผื่ออย่างไร
อืม
นะคะแม้ว่าเขาจะยังไม่ได้ default ตัวหุ้นกู้ระยะยาวที่ใช้กับหลายๆแบงก์อยู่นะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็3เนี่ยเป็นค่าธรรมเนียมนะคะพวกค่า fee
เหตุผลที่3 ก็คือค่าธรรมเนียมลดลงเหรอครับ
ค่าธรรมเนียมลดลง ใช่ค่ะค่าธรรมเนียมลดลงหลักๆเนี่ยในไตรมาส 2ที่เห็นกลุ่มที่นำลงเลยก็จะเป็นตัวค่าในหน้าจากการซื้อขายหลักทรัพย์ นะคะเพราะว่าแบงก์เนี่ยก็มีถือหุ้นในบล.ด้วย
อืม ใช่
นะคะไตรมาส 2 volume ไม่ดีค่ะสู้ไตรมาส
อืม
1ไม่ได้ก็ลดลงไปประมาณ 17% นะคะ
ครับ นี่คือ3เหตุผลหลักนะครับที่ทำไมคาดว่าผลประกอบการโดยรวมของกลุ่มแบงก์ไตรมาส 2/60 เนี่ยน่าจะออกมาไม่สวยนะครับน่าจะลดลงจากไตรมาสก่อนประมาณสัก
ค่ะ
3% แล้วก็น่าจะทรงๆถ้าเทียบกับไตรมาส
ค่ะ
2 ของปีที่แล้วนะครับทีนี้ครับคุณอุษณีครับอยากจะให้ช่วยแยกหน่อยได้ไหมครับว่าจากการประเมินและวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์เอเซียพลัสเนี่ยผลประกอบการไตรมาส
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
2/60 ของกลุ่มธนาคารพาณิชย์โดยรวมถ้าจะให้แยกเนี่ยฝั่งไหนบ้างที่จะเป็นแบงค์ที่คาดว่าผลประกอบการน่าจะออกมาเพิ่มขึ้นแล้วอีกฝั่งหนึ่งอยากให้แยกแบงค์ที่คาดว่าผลประกอบการไตรมาส 2เนี่ยน่าจะออกมาลดลงครับพอแยกได้บ้างไหมครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวแยกให้ดูนะคะอันนี้ก็คือคำว่าเพิ่มขึ้นเนี่ยเราพูดถึงเทียบกับไตรมาสที่แล้ว
<laughs> ครับ อ่า
ตัวที่เพิ่มขึ้นโดดเด่นเนี่ยในไตรมาสที่2นะคะก็จะมีอยู่4แบงค์ด้วยกัน
ครับ
นะคะอันดับ1เนี่ยจะเป็น Land and House Bank ค่ะ
Land and House Bank นะครับ
ค่ะตัวนี้เราประเมินตัวเลขกำไรออกมา625ล้านบาท
อืม
เพิ่มขึ้น 6.5% จากไตรมาสที่ 1นะคะหลักๆแล้วเนี่ยก็มาจากกำไรจากการขายเงินลงทุนในพวกพันธบัตรรัฐบาลเพราะว่าจริงๆในไตรมาส
ครับ
2เนี่ยถ้าเราเห็นตัวบอนด์ยิวในตลาดเนี่ย
อืม
จะปรับตัวลดลงเพราะฉะนั้นราคาพันธบัตรส่วนใหญ่จะเพิ่มขึ้น
ครับ
แล้วแบงก์เล็กเนี่ยแบงก์ Land and House เนี่ยจะขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องของการขายบอนด์
ใช่
นะคะก็เรามีเงินลงทุนในตัวพันธบัตรรัฐบาลเยอะเพราะฉะนั้นงวดนี้ก็เลยได้กำไรตรงนี้เข้ามาเยอะค่ะ
ครับ
อันนี้คืออันดับ1นะคะ
ครับอันดับที่2ครับ
อันดับที่2นี้จะเป็นแบงก์กรุงศรีค่ะเบนะคะ
อ่าเบ
เราทำประเมินตัวเลขกำไรไตรมาส 2ไว้ 5,987 ล้านบาทนะคะ เพิ่ม
5,987
987 ล้านบาท
ครับ
ค่ะ ก็เติบโต 6.1% จากไตรมาสที่ 1 ก็หลักๆแล้วเนี่ยเป็นเพราะว่าค่าใช้จ่ายพนักงานลง
ครับ อืม
ไตรมาสแรกก็จะมีการขึ้นเงินเดือน แล้วก็จ่ายพวก performance พวกค่าใช้จ่ายอะไรที่ based on ผลงานของพนักงาน ก็เลยทำให้ค่าใช้จ่ายมันกระตุกขึ้นไป
ครับ
แต่ว่า quarter 2นี้กลับมาเป็นปกตินะคะ
อืม เบนี่จากเรื่องของสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์อันนี้ค่อนข้างโดดเด่นนะครับ
โดดเด่นมากเลยค่ะ
คาดว่าเบกำไรไตรมาส
ค่ะ
2/60 จะมีกำไรที่ 5,987 ล้านบาทเพิ่มขึ้นประมาณ
ค่ะ
6.1% นะครับ
ค่ะ
เอาละครับขยับมาถึงแบงก์อันดับที่3ครับ
ค่ะอันดับ 3 เป็นทิสโก้ ทิสโก้นี้ประเมินตัวเลขกำไรไว้ 1,553 ล้านบาทนะคะ
ครับ
เพิ่มขึ้น 4.2% จากไตรมาสที่ 1 หลักๆแล้วเนี่ยก็มาจากการตั้งสำรองหนี้ที่ลดลง
อืม
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
NPL ของแบงก์ทิสโก้ก็เป็นแบงก์เล็กนะคะ
อ่า
NPL แบงก์เล็กเนี่ยจะสวนทางกับแบงก์ใหญ่ก็คือเทรนด์ลดลงเรื่อยๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องการตั้งสำรองเนี่ยก็จะเป็นเทรนด์เดียวกับ NPL
อืม
นะคะ แล้วก็อีกอย่างให้จ่ายงวดนี้ก็ลงด้วยเหตุผลก็คล้ายๆกับที่พูดถึงเบเมื่อสักครู่
ครับ คาดว่าจะมีกำไรไตรมาส
ค่ะ
2 ประมาณ 1,553 ล้านบาทนะครับ
ใช่ค่ะ
เพิ่มขึ้นประมาณ 4.2% ถ้าเทียบกับไตรมาส 1 ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
เอาละครับขยับไปดูอันดับ 4 ครับคุณดุษฎีครับ
ค่ะ อันดับ 4 เป็น TCAP ค่ะ
เป็นทุนธนชาตินะครับ
ใช่ ทุนธนาชาติมีกำไรไตรมาสที่ 2 ที่ประเมินไว้นะคะ 1,666 ล้านบาท
อืม
เพิ่มขึ้น 3.9% จากไตรมาส 1 ปีนี้นะคะ
ครับ
หลักๆแล้วเนี่ยก็อาวุธเขาเยอะค่ะ งวดนี้เนี่ยก็ยังเห็นกำไรจากการขายเงินลงทุนในพันธบัตร
<laughs> อืม
นะคะ แล้วก็มีกำไรจากการขายทรัพย์สินรอการขายนะคะ แล้วก็สินเชื่องวดนี้ก็กลับมาเติบโตดีนะคะ เพราะว่าอันนี้ทำเช่าซื้อรถยนต์เรื่องจะคล้ายๆกับเบ
ครับ อ่า
นะคะ เพราะว่าตลาดรถยนต์ในบ้านเราก็สดใสขึ้นนะคะ
ครับ นะนี่คือ4แบงค์ที่คาดว่าจะมีกำไรเพิ่มขึ้นถ้าเทียบกับไตรมาสที่
ค่ะ
1/60 ที่ผ่านมานะครับก็เรียงตามนี้เลยนะครับก็คือ LH Bank คาดว่าจะมีกำไรเพิ่มขึ้นประมาณ
ค่ะ ค่ะ
6.5% ตามด้วยแบงก์กรุงศรีกำไรจะเพิ่มขึ้นประมาณ
ค่ะ ค่ะ
6.1% ตามด้วย
ใช่ค่ะ
Tisco นะครับกำไรคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 4.2% และตามด้วย
ค่ะ
TCAP ทุนธนชาติคาดว่ากำไรจะเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับไตรมาส 1จะเพิ่มขึ้นประมาณ 3.9% นะครับอันนี้ฝั่งกำไรที่คาดว่าจะเพิ่มขอข้ามไปอีกฝั่งนึงบ้าง
ค่ะ เออ
<laughs> ที่คาดว่ากำไรจะลง
ค่ะฟังหดตัว ค่ะ ก็เช่นกันนะคะ เราเทียบกับไตรมาส 1ของปีนี้นะคะ
ครับ
ก็4แบงค์เหมือนกันก็จำง่ายๆเป็นแบงค์ใหญ่หมดเลยที่กำไรจะลงนะคะ
อ่า ครับ อ่า
ลงอันดับหนึ่งเลยก็คือแบงก์กรุงไทย KTB
KTB จากเรื่องของ
ค่ะ
Earth นี่ดึงเยอะเลยใช่ไหม
<laughs> ก็ส่วนหนึ่งค่ะส่วนหนึ่งนะคะ
ครับ
เราประเมินตัวเลขกำไรไตรมาสที่2ไว้ 7,789 ล้านบาทนะคะ
ครับ
ลดลง 8.7% จากไตรมาสที่1 นะคะ
อืม ครับ
หลักๆแล้วเนี่ยเรื่องแรกเลยก็คือ margin ลงนะคะเพราะว่าลดดอกเบี้ยไป
อา ครับ
อันที่2เนี่ยสำรองเพิ่มตาม NPL ค่ะ
ครับ
นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้น แต่ว่าก็ไม่อยากคอมเมนต์ว่ามี amount เท่าไหร่นะคะแบงก์ก็ไม่ได้อยากให้เปิดเผย
อา
แต่ว่า
ครับ
NPL ยังเพิ่มขึ้นนะคะ ก็เลยทำให้สำรองเพิ่มขึ้นค่ะ
อืมนะครับ KTB คาดว่าจะมีกำไรนะครับ
ค่ะ
7,789 ล้านบาทนะครับคาดว่ากำไรเนี่ยนะครับน่าจะลดลงประมาณ 8.7% ถ้าเทียบกับไตรมาส 1นะครับ
ค่ะ
เอาละครับขยับมาดูแบงค์ที่2ครับ
แบงค์ที่2แบงก์กรุงเทพค่ะก็ประเมินตัวเลขกำไรไตรมาส2ไว้
ครับ
7,675 ล้านบาทนะคะ
ครับ
ลดลง 7.6% จากไตรมาส1ปีนี้
อืม
ก็ story คล้ายๆกันเลย 1 ก็คือตัวสำรองที่เพิ่มขึ้นตาม NPL นะคะเทรนด์ยังเพิ่มขึ้นอยู่นะคะ
ครับ อา ครับ
2 ก็คือเรื่องของ Margin ที่หดตัวไปจากการลดดอกเบี้ยในช่วงเดือนพฤษภาค่ะ
อืม ครับคาดว่าแบงก์กรุงเทพจะมีกำไรไตรมาส 2นะครับ
ค่ะ
7,675 ล้านบาทนะครับ
ค่ะ
น่าจะปรับลดลงประมาณ 7.6% ถ้าเทียบกับไตรมาส 1ที่ผ่านมานะครับเอาละครับมาต่อที่แบงก์ที่3ครับ
ค่ะ ทหารไทยค่ะ TMB นะคะ
TMB เหรอครับ
ใช่ค่ะก็ประเมินตัวเลขกำไรไตรมาสที่2ไว้
อืม
1,939 ล้านบาทนะคะ ลดลงไป 7.5% จากไตรมาส 1 ปีนี้
ครับ
นะคะ เรื่องก็ยังคล้ายๆกันเหมือนกันนะคะ ก็คือสำรองเพิ่มค่ะ
อืม
นะคะ TMB นี่ก็ที่ผ่านมาเนี่ยใช้นโยบายก็คือเพิ่มสำรองแล้วก็ไปตัดหนี้สูญออกไป
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวเลข NPL เขาเนี่ยยังคุมได้ที่ระดับเดิมให้มันทรงตัวเนี่ยมาหลายๆไตรมาสแล้วนะคะก็คือรีบบริหารจัดการ
ครับ
NPL เชิงรุกมากนะคะ อันนี้ก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้กำไรไตรมาสที่2ที่ประเมินไว้ก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ก็เลยคาดการณ์ว่า TMB นะครับน่าจะมีกำไรไตรมาส
ค่ะ
2 1,939 ล้านบาทนะครับ
ค่ะ
ก็คาดว่าจะปรับลดลงประมาณ 7.5% เมื่อเทียบกับไตรมาส 1นะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
เอาละครับเหลืออีกแบงค์หนึ่งครับคุณอุษณีครับ
ค่ะ อีกแบงค์หนึ่งก็คือตัว K-Bank
K-Bank นะ
นะคะ K-Bank เนี่ยก็ประเมินกำไรไตรมาสที่2ไว้ 9,545 ล้านบาทนะคะ ก็ลดลงไป 6.2% จากไตรมาส 1 ปีนี้ เรื่องยังเหมือนกันนะคะ ก็คือสำรองเพิ่มขึ้นตาม NPL
ครับ
2 ก็คือในเรื่องของ Margin ที่หดตัวลงจากการลดดอกเบี้ยเหมือนกันนะคะ ก็จะเห็นในงวดนี้ผลกระทบค่ะ
อืม ครับ อันนี้คือการคาดการณ์นะครับว่า
ค่ะ
K-Bank จะมีกำไรไตรมาส 2 9,545 ล้านบาทนะครับ
ค่ะ
คาดว่าจะลดลง 6.2% เมื่อเทียบกับไตรมาส 1นะครับคุณอุษณีครับผมฟังดูแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าผลประกอบการไตรมาส
ใช่ค่ะ ค่ะ
2/60 โดยรวมของกลุ่มแบงค์เนี่ยแบงค์ใหญ่จะเป็นตัวฉุดใช่ไหม
ถูกต้องค่ะแบงก์ใหญ่จะเป็นตัวที่ฉุดลงหลักๆเลยก็จากเรื่องของตัว margin ที่ลดลง
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของสำรองที่เพิ่มขึ้นค่ะ
เอาละครับในเมื่อแบ่งสองฝั่งให้เห็นแล้วนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
แบงค์ไหนจะมีกำไรเพิ่มแบงค์ไหนจะมีกำไรลดลงไปบ้างเนี่ยแล้วอะไรคือกลยุทธ์ในการลงทุนหุ้นในกลุ่มนี้สำหรับกลยุทธ์ในไตรมาส 3นะฮะผู้ลงทุนควรทำยังไงดีครับเนี่ย
ค่ะก็พูดให้ภาพนิดนึงนะคะไตรมาส 3ต้องบอกว่ามีเฮค่ะเพราะว่าตัวเลขกำไรที่ประเมินออกมานะคะต้องบอกว่าฟื้นตัวเลยนะคะแบงก์ใหญ่ก็น่าจะกลับมาฟื้นตัวได้
มีเฮ อืม ครับ
แบงก์เล็กก็ยังเติบโตได้ต่อเนื่องนะคะก็หลักๆแล้วเนี่ยทิศทางสำรองของแบงก์ใหญ่นะคะต้องบอกเลยว่ามันจะสวนทางกับ
อืม
NPL ที่เพิ่มขึ้นเพราะว่าแบงก์ใหญ่เนี่ยจะโหลดหนักไปตั้งแต่ครึ่งปีแรกแล้วเพราะฉะนั้นครึ่งหลังเนี่ยสำรองจะลงนะคะแล้ว
ครับ อืม
margin เราเชื่อว่าตอนนี้พอแบงก์เริ่มบริหารต้นทุนดอกเบี้ยจ่ายให้มันลดลงนะคะเพื่อให้
ครับ
margin เราไม่ได้รับผลกระทบเกินไปเนี่ย
ครับ
ตัว margin นะคะในไตรมาสที่3ก็เริ่มกลับมาทรงตัวได้
อืม
ขณะที่ฝั่งรายได้เองสินเชื่อน่าจะเริ่มกลับมาโตแล้วค่ะ
ครับ
นะคะเพราะว่าครึ่งปีแรกเนี่ย year to date ก็คือเทียบกับสิ้นปี 2559 ตัวเลขสินเชื่อเนี่ยเพิ่มขึ้นมาประมาณ
ครับ
1.2% แต่ไตรมาส 3 เริ่มเข้าช่วงฤดูกาลแล้วนะคะเราเชื่อว่าตัวเลขโมเมนตัมของโลนเนี่ยดีขึ้นกว่าไตรมาส
อืม ครับ
2 แน่ๆนะคะเพราะว่าเท่าที่คุยกับแบงก์ใหญ่มาหลายแบงก์นะคะเขาบอกว่าลูกค้าเนี่ยมาขอวงเงินตั้งแต่ต้นปี
อา ครับ อืม ครับ
นะคะก็เห็นสัญญาณการขอวงเงินเนี่ยที่เยอะขึ้น
ครับ
นะคะก็ในช่วงแต่ละไตรมาสที่ผ่านไปก็จะเริ่มรอดาวนะคะพอครึ่งหลังมันเป็นฤดูกาลก็จะใช้สินเชื่อเนี่ยมากขึ้นนะคะนี่เป็นสัญญาณบวกที่ได้มาก็ดีกว่าปีที่แล้วด้วยนะคะเพราะว่าครึ่งหลังจริงๆเนี่ยโมเมนตัมใหญ่นะคะของธีมของทางเอเชียพลัสเราเนี่ย
ครับ อา ครับ อา ครับ
ก็มองในเรื่องของการลงทุนใหญ่ของประเทศที่จะทยอยเกิดขึ้น
อืม
นะคะรัฐบาลเองก็เตรียมเปิดประมูลหลายโครงการนะคะซึ่งปีนี้คิดว่าของจริงเราก็รออย่างนี้ให้เกิดขึ้นเนี่ยมาหลายปีแล้วแบงก์เองก็รอหลายปีแล้วแต่ว่าปีนี้เนี่ยน่าจะเห็นโมเมนตัมการใช้สินเชื่อเนี่ยที่มากขึ้นกว่าปีที่ผ่านๆมาแล้วก็ผลบวกเนี่ยจะไปเกิดขึ้นเต็มที่เนี่ยในปีหน้าค่ะ
ครับ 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 ครับนะแต่ว่าถ้าพูดโดยรวมแล้วนะครับแบงก์ใหญ่เนี่ยไตรมาส
ค่ะ
2เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเด่นนะครับแต่ว่าจะไปมีเฮจะไปดูดีขึ้นตั้งแต่ไตรมาส
ใช่ค่ะถูกต้อง
3 นะฮะ
ไตรมาสที่ 3ถูกต้องค่ะใช่
ไตรมาส 3 ก็จะดีขึ้นนะครับส่วนแบงก์เล็กเนี่ยไตรมาส
ค่ะ ค่ะ
3ยังดีต่อเนื่องไหมครับ
ดีต่อเนื่องค่ะก็ยังเป็นเรื่องของเช่าซื้อรถยนต์ที่ยังเติบโตนะคะแล้วก็สำรองเนี่ยที่ลดลงตาม
<laughs> ครับ ครับ
NPL ค่ะ
เอาละครับเราไปดูกันหน่อยครับทั้งหมดเนี่ยประมาณ10แบงค์ที่ทาง
ค่ะ
Asia Plus Cover อยู่เนี่ยอยากจะขอหุ้นเด่นในกลุ่มแบงค์นะครับอยากจะขอสัก2แต่ถ้าจะให้สัก3เนี่ยก็ไม่ว่ากัน <laughs> เชิญครับคุณดุษฎีครับ
ค่ะยินดีค่ะค่ะตัวแรกนะคะก็ต้องมีแบงก์ใหญ่ในพอร์ตตอนนี้นะคะเลือก SCB มาให้
ครับ ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนหรือ SCB นะครับ
ใช่ค่ะ
ชอบ SCB ตรงไหนครับคุณอุษณี
ค่ะก็ปีนี้เนี่ยเราบอกว่าสินเชื่อรายใหญ่จะกลับมาโตนะคะตอนนี้เนี่ย SCB ก็กลับมาโฟกัสที่สินเชื่อรายใหญ่นะคะถ้าจะเห็นที่ปล่อยสินเชื่อที่ผ่านมา
ครับ
SCB จะเน้นๆเลยว่าต้องเป็นดีลใหญ่ๆที่นำมาซึ่งค่าฟรีเนี่ยเนื้อ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นต่อจากนี้เนี่ยก็จะเห็น SCB เนี่ยปล่อยอย่างนี้เพราะฉะนั้นเวลา opportunity มาเนี่ยก็เชื่อว่า SCB ก็น่าจะกลับมาเติบโตได้ที่สำคัญนะคะราคาหุ้นก็ยัง laggard แบงก์ใหญ่อื่นๆทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยก็มี ROE สูงสุดในกลุ่มนะคะแล้วก็ปันผลเนี่ยก็สูงสุดในกลุ่มแบงก์ใหญ่เหมือนกัน
ครับ เด่นทั้งที่ ROE แล้วก็ปันผลด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
สำหรับ SCB นะครับ
ค่ะ
Recommend อย่างเป็นทางการจากบริษัทหลักทรัพย์เอเซียพลัสซื้อถือหรือขายหุ้นของ SCB ครับ
ซื้อค่ะ
Recommend ซื้อ SCB นะครับ
ค่ะ
ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมเท่าไหร่ครับ
178 บาทค่ะ
ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมของ SCB ธนาคารไทยพาณิชย์จะอยู่ที่178 บาท
ใช่ค่ะ
178 บาทนะครับ
ค่ะ
แล้วระดับราคาเข้าซื้อแถวไหนครับ
155 บาทค่ะ
ที่ระดับราคา155 บาท
ค่ะ
155 บาททยอยเก็บได้สำหรับ
ใช่ค่ะ
SCB นะครับขยับมาดูแบงก์เด่นตัวที่2ครับ
ให้เกียรตินาคินนะคะ KKP
ธนาคารเกียรตินาคินจำกัดมหาชนหรือ KKP นะครับ
ค่ะอันนี้จะอยู่ในกลุ่มแบงก์เล็กนะคะที่เราเล่าให้ฟังว่าปีนี้เนี่ยสินเชื่อรถยนต์กลับมานะคะ KKP เนี่ยก็จะได้ประโยชน์ด้วยเพราะว่ามีพอร์ตสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์เนี่ยสูงเกือบ 70% ของสินเชื่อรวมอีกอันนึงที่เป็นประเด็นที่บอกว่าน่าตื่นเต้นมากในปีนี้ก็คือตัวหลักทรัพย์ภัทรนะคะที่แบงก์ถือหุ้นอยู่เนี่ย
ครับ
ก็ประกาศออกมาแล้วนะคะว่าก็เป็นที่ปรึกษาทางการเงินให้กับโครงการ Thailand Future Fund นะคะงวดแรกเนี่ยก็จะเสนอขาย 40,000 ล้านบาทก็ประเมินค่าฟรีคร่าวๆที่จะเข้ามาไตรมาสที่3เนี่ยจะวิ่งอยู่ในช่วงตั้งแต่500ถึง
ครับ
1,000 ล้านบาทนะคะก็ assume ค่าฟรีเนี่ย 0.5 ถึง 1% ของวงเงินทั้งหมด
ครับ
100,000 ล้านนะคะถ้า 40,000 ก็ทอนตัวเลขลงมาแต่ว่ายังไงเนี่ยก็จะรับรู้กำไรเข้ามาเนี่ย
ครับ
ในปีนี้นะคะ
ครับเอาละครับ
ค่ะ
Recommend อย่างเป็นทางการจากทาง เอเชีย พลัส ซื้อถือหรือขายหุ้นของ KKP ครับ
ซื้อค่ะ
Recommend ซื้อธนาคารเกียรตินาคินจำกัดมหาชนนะครับ
ค่ะ
ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมเท่าไหร่ครับ
78 บาท 50 สตางค์ค่ะ
78 บาท 50 สตางค์นะครับ
ค่ะ
78 บาท 50 สตางค์เป็นราคาเป้าหมายที่เหมาะสมของ KKP นะครับแล้วทยอยเก็บได้ที่ระดับราคาแถวไหนครับ
68 บาท 50ค่ะ
68 บาท 50 สตางค์
ใช่ค่ะ
68 บาท 50 สตางค์ทยอยเก็บได้สำหรับ
ค่ะ
KKP นะครับเอาละครับเห็นบอกว่ามีแถมอีก1ตัวนะครับเป็นใครครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะให้ TCAP นะคะก็เป็นตัวที่เรายังเลือกเป็น top pick ต่อเนื่อง
TCAP หรือว่าทุนธนชาติจำกัดมหาชนนะครับ
ค่ะ ทุนธนาชาติค่ะ ใช่ค่ะ
สาเหตุที่ชอบเพราะอะไรครับ
นี่ ก็เป็นเช่าซื้อรถยนต์เบอร์หนึ่งของประเทศไม่เลือกไม่ได้ตลาดเช่าซื้อรถยนต์กลับมา TCAP ก็จะได้ประโยชน์นะคะอีกอย่างราคาหุ้นก็ถูกมากตอนนี้ยังเทรดไม่ถึง book value น่าสนใจนะคะก็ปันผลก็เ 4% ก็ถือว่าโอเคค่ะ
ครับ ครับเอาละครับ recommend อย่างเป็นทางการจากทาง
ค่ะ
เอเชีย Plus ซื้อถือหรือขายหุ้นของ TCAP ครับ
ซื้อค่ะ
recommend ซื้อ TCAP ทุนธนชาติจำกัดมหาชนนะครับ
ค่ะ
ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมเท่าไหร่ครับ
53 บาทค่ะ
ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมคือ53บาทนะครับ
ค่ะ
53บาทนะครับแล้วเก็บ TCAP ได้ที่ระดับราคาแถวไหนครับ
ก็ใกล้ๆแถวนี้เลยค่ะ45 บาทค่ะ
แถวแถว45บาทนะครับเก็บได้แถวแถว45 บาทนะครับ
ค่ะ ได้ ค่ะ
เอาละครับนี่คือ3หุ้นเด่นในกลุ่มแบงก์จากทางเอเชียพลัสประกอบด้วยธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนราคาเป้าหมาย178บาท178บาทตามด้วยธนาคารเกียรตินาคินจำกัดมหาชนราคาเป้าหมาย78บาท50สตางค์78บาท50สตางค์และปิดท้ายด้วย TCAP ทุนธนชาติจำกัดมหาชนราคาเป้าหมาย53บาทราคาเป้าหมาย53บาทนะครับถ้าให้เลือกเอาธนาคารเดียวถ้าให้เลือกเอาธนาคารเดียวคุณอุษณีจะเลือกใครครับ
SCB ค่ะ
เลือก SCB นะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ขอเหตุผลสนับสนุนสั้นๆครับ
ก็อย่างที่บอกธีมครึ่งปีหลังเนี้ยต้องเป็นแบงก์ใหญ่กลับมานะคะเพราะฉะนั้นต้องมี SCB ในพอร์ตแล้วราคาก็ยัง laggard แบงก์ใหญ่อื่นๆด้วยค่ะ
ครับนะถ้าให้เลือกเอาแบงค์เดียวเด่นที่สุดในครึ่งหลังของปี
ค่ะ ค่ะ
คุณอุษณีเลือก SCB
ค่ะ
ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนนะครับ
ค่ะ
มีอะไรเพิ่มเติมเชิญครับคุณอุษณีครับ
ก็ปีนี้นะคะทาง Asia Plus เราเลือกหุ้นที่อยู่ในธีมของ domestic consumption นะคะแบงก์ก็เป็นอีกกลุ่มในนั้นนะคะที่น่าจะได้รับประโยชน์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจแล้วก็การลงทุนใหญ่ในประเทศที่จะทยอยเกิดขึ้นนะคะ
ต้องบอกว่าฝากไว้ให้กับบรรดานักลงทุนเลยนะครับนี่เป็นธีมหลักๆของทางเอเชียพลัสนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยครับคุณอุษณีครับ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับคุณอุษณีย์ ลิ่วรัตน์ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะครับมาคุยมาคาดหมายถึงแนวโน้มผลประกอบการไตรมาส 2/60 ของหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์และก็มาฝากหุ้นเด่นในกลุ่มนี้เอาไว้ให้เราไปทำการบ้านต่อดีๆก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับไทยเลนคาร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดโปรไทยเรนคาวันธรรมดาน่าเที่ยวเช่ารถวันธรรมดาราคาพิเศษนะครับสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ไทยเลนคา1647 1647 เที่ยวให้สนุกมีความสุขกับการพักผ่อนนะครับคุณผู้ฟังครับ Susco Smart Member ยิ่งเติมมากยิ่งได้คะแนนมากไม่จำกัดขั้นต่ำในการเติมเพียงแจ้งหมายเลขโทรศัพท์ก็สะสมคะแนนได้แล้วนะครับเติมน้ำมันทุกชนิด1ลิตรรับ1คะแนนสะสมครบ500คะแนนแลกส่วนลดน้ำมัน50บาทสะสมครบ 5,000 คะแนนแลกส่วนลด 1,000 บาทหรือสะสมครบ 100,000 คะแนนรับทองคำแท่งหนัก1บาทอายุคะแนนอยู่ได้ถึง3ปีสะสมคะแนนได้แล้ววันนี้ที่สถานีบริการน้ำมันซัสโก้ทุกสาขาซัสโก้ น้ำมันไทยที่คุณมั่นใจนะครับเอาละครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมกันต่อครับ ช่วงก้าวทันการลงทุนกับบลจ.กสิกรไทยโทร 026733888 หรือ www.kasikornassets.com Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนใส่ใจสร้างสรรค์สังคมไทยโทร 1720 หรือ www.supalai.com บริษัท Starfact จำกัดผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการโทร 02 248 6699